ข้อ 29นะครับเขากำหนดว่า1ส่วน a บวก1ส่วน b ได้1ส่วน8โดย a บวก b เนี่ยเท่ากับ36นะ กำหนดว่า a กับ b เป็นจำนวนนับที่ a เยอะกว่า b ที่ a มากกว่า b ให้หาค่าของ a ลบ b นะครับ จากที่เราเคยเรียนนะครับการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เนี่ย มันต้องหาคอรนอก่อนใช่ไหม ต้องเอา8จาก12ไปหาคอรนอใช่ป่ะ มันได้24แล้วเด็กๆก็จะ ขยายตัวส่วนให้เป็น24ใช่ไหมครับ นี่ผมพอนึกออกนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ตัวส่วนเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาเป็นตัวเลข แต่เขาให้มาเป็นตัวแปรเหมือนอย่างข้อนี้เป็น a กับ b ครับ เราจะถือว่า คอรนอของมันเนี่ยเท่ากับผลคูณของมันเลยนะครับ ดังนั้นคอรนอของตัวส่วนนะครับ จากสมการ แรกที่เราให้มานะ คอรนอของตัวส่วน AB เท่ากับ A คูณ B นั่นเอง งั้น ตัวส่วนถูกขยายเป็น AB ตัวส่วนเดิมเป็น A ขยายเป็น AB แปลว่านี่คือตัวส่วนเดิม ตรงนี้ก็คือส่วนที่มันขยายขึ้นมาแสดงว่ามันขยายขึ้นมา b เท่า ตัวส่วนถูกคูณขยายด้วย b เท่าตัวเศษก็ต้องคูณขยายด้วย b เท่าด้วย1ถูกคูณขยายด้วย b ก็เป็น1คูณ b นะครับ ก็จะได้ b นะครับ อันนี้บ้างตัวส่วนเดิมเป็น b ขยายเป็น a คูณ b แสดงว่ามันขยายขึ้นมา a เท่านะครับเหมือนเอา a ไปคูณตัวส่วน มันก็ต้องเอา a ไปคูณตัวเศษด้วย ตัวเศษเดิมเป็น1คูณขยายด้วย a ตอนนี้ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับ ก็เลยเขียนตัวส่วนร่วมกันเลยครับ การบวกมีสมบัติการสลับที่ b บวก a ก็เท่ากับ a บวก b ด้วย นะครับซึ่งโจทย์ให้มาแล้วนะครับ a บวก b เป็น36 แทนที่ a บวก b ด้วย36ลงไป แล้วเด็กๆก็คูณไขว้เลยนะครับ ab คูณด้วย1ก็ได้ ab 36คูณกับ8ก็เป็น288เพราะฉะนั้นนะครับลองรวบรวมเงื่อนไขที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ A กับ B คูณกัน ได้288โดยที่ A กับ B เป็นจำนวนนับที่บวกกันแล้วได้36 A เป็นจำนวนนับ คูณกับ B ซึ่งเป็นจำนวนนับคูณแล้วได้288ดังนั้นทั้ง A ทั้ง B ก็จะเป็นตัวประกอบของ288นะครับ A กับ B ก็ต้องเป็นตัวประกอบของ288โดย A กับ B ต้องบวกกันได้36ด้วย เราก็เลยไล่ตัวประกอบ ของ288 1ก็จะคู่กับ288นะ แต่ A กับ B คงไม่ใช่คู่นี้ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยถ้าบวกกันมันก็ได้289มันไม่ได้36เห็นไหมครับ เราก็ไล่คู่ต่อไปนะครับ ขยับ ตัวน้อย เพิ่มขึ้น แล้วให้ตัวน้อยไปหาตัวมากให้เรา ดังนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเป็น288หารด้วย2ก็คือ144อันนี้นึกออกไหมครับ ซึ่งก็คงไม่ใช่คู่2กับ144อีกเพราะว่าอันนี้มันจะบวกกันแล้วได้146ขยับ เป็น3ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น288หารด้วย3มันก็จะได้96นึกออกนะว่า96มายังไง ขยับเพิ่มเป็น4 288หารด้วย4ก็จะเป็น72ก็ยังไม่ใช่คู่นี้ ยังไม่ใช่ เพราะว่ารวมกันแล้วได้76นะ ขยับเพิ่มเป็น5แต่ว่า288มันหารด้วย5ไม่ลงตัว งั้น ข้าม5ไปเลยก็6 6ก็ต้องคู่กับ288หารด้วย6ก็จะได้48 48บวกกับ6มันจะเป็น54เพราะฉะนั้น AB ยังไม่ใช่คู่นี้มันยังได้เยอะเกินอยู่ เราต้องเอาคู่ที่มันบวกได้แค่36นะครับ ต่อไปก็7หารไม่ลง นะ7หารไม่ลงก็ข้ามไป8นะครับ8ก็ต้องคู่กับ288หารด้วย8มันจะเป็น8คูณกับ36 8 36ก็ยังไม่ใช่อีก มันยังเยอะเกินไปอยู่บวกกันแล้วยังได้44ยังเยอะเกินไป ต่อไป9ตัวนี้หารด้วย9ลงตัวแน่ๆครับนะเพราะ2บวก8บวก8มันได้18ถ้าผลบวกเลขโกรธหารด้วย9ลงจำนวนนั้นจะหารด้วย9ลงไปด้วย นะครับ9ก็จะไปคู่กับ32ครับ ครูว่าครูต้องเขียนแบบนี้แล้วมั้ง เขียนอย่างนี้แทนแล้วกันนะเขียนมัน2แถว อ่ะ1คู่กับ288 2คู่กับ144 3คู่กับ96 4คู่กับ72 6คู่กับ48 8คู่กับ36 9คู่กับ32ไม่พอ10หารไม่ลง11ก็หารไม่ลง12ครับ12หารลงนะครับ งั้นก็ต้องคู่กับ288หารด้วย12 24ครับ อุ้ยเจอยังเนี่ย เจอยังเจอคู่ที่รวมได้36ยัง คู่นี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะไล่ต่อนะครับมันก็ยังไล่ได้นะครับ16กับ18 16กับ18นี่หมดละคู่สุดท้าย ครับคู่ที่จะบวกกันแล้วได้36ก็คือ24กับ12นะครับ ตัวไหนมากกว่านะ A มากกว่าใช่ไหมจาก A มากกว่า B เพราะฉะนั้น A เลยต้องเป็น24 B เลยต้องเป็น12หา A ลบ B ก็เป็น24ลบ12ได้12